ต่อเนื่องกันที่เรื่องนี้คุณผู้ชมคะรักขมเหมือนกันนะคะตามง้อภรรยาเขาไม่เล่นด้วยแล้วนะคะอ้าวไปขับรถไล่ชนเขาเฉยเลยนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ปราจีนบุรีพาไปดูเหตุการณ์บางช่วงบางตอนกันก่อนค่ะ
ไปแล้ว ไปละไปละไปละ ไปละเองกระป่าไปละ
ดูสิเนี่ยชนเสร็จนะแล้วก็วิ่งหนีไปเลยคุณผู้ชมเหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณถนนเส้นทางจากแยกท่าตูมบ้านโป่งไผ่หมู่ที่
ครับ
7 ตำบลท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีนะคะคนได้รับบาดเจ็บสาหัส 3 คนเลยงานนี้หลังจากนั้นเนี่ยตำรวจสภ.ศรีมหาโพธิ์ปราจีนบุรีก็ไปที่เกิดเหตุพบรถกระบะสีบรอนซ์ได้รับความเสียหายเป็นบางจุดด้านหน้ารถอยู่ในร้านขายของชำส่วนร้านชำพังแทบทั้งร้านคุณผู้ชมคะก็สอบถามชาวบ้านทราบว่าคนขับรถกระบะชื่อนายเต๋าผู้บาดเจ็บสาหัสชื่อว่านางสาวเบลทั้งคู่คบหากันมาประมาณ3ปีแล้วค่ะแล้วก็เลิกรากันไปเพราะว่าน้องเบลเนี่ยเขาจับได้ว่านายเต๋าเนี่ยนอกใจเขาทีนี้พอนายเต๋ามาแบบเหมือนถูกผู้หญิงคนใหม่หักหลังไงก็เลยพยายามมาขอคืนดีกับนางสาวเบลนะคะ
ครับ อืม ครับ
นางสาวเบลเขาไม่ยอมคืนดีด้วยนะคะแล้วนายเต๋าก็เลยขู่ว่าถ้าไม่คืนดีด้วยนะจะต้องมีตายกันไปข้างหนึ่ง
โอ
จนมาถึงวันที่เกิดเหตุเนี่ยแหละขณะที่นางสาวเบลกำลังนั่งอยู่บนรถจักรยานยนต์หน้าร้านขายของชำนายเต๋าก็ขับรถกระบะคันดังกล่าววิ่งเข้าชนนางสาวเบลจนกระเด็นค่ะรถกระบะคันก่อเหตุก็ได้เสียหลักเข้าไปชนรถจักรยานยนต์คันอื่นๆที่จอดอยู่ใกล้เคียงหลังชนเสร็จก็อย่างที่เห็นนะคะวิ่งหนีเข้าไปในป่าแล้วก็เดินทางมามอบตัวที่สภ.ศรีมหาโพธิ์พนักงานสอบสวนแจ้ง2ข้อกล่าวหาก็คือพยายามฆ่าผู้อื่นและฐานทำให้เสียทรัพย์แล้วก็เดี๋ยวจะนำตัวส่งฟ้องฝากขังที่ศาลจังหวัดปราจีนบุรีกันต่อไปนะคะ
้ ครับ